ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ยยังมีผู้ชมอีก 90% ที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย
โอเคนี่ก็เรื่องของการสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็เข้าที่สุดเกม Minecraft อีกแล้วครับผม เย้ฮูฮูนะครับวันนี้ก็เข้ามาอีกแล้วนะครับผมซับเกม Minecraft เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าจำและในวันนี้ ยังพูดไม่จบก็เอาซะแล้วเหรอนะครับวันนี้ก็ในคลิปนี้เนี่ยก็ถือเป็นคลิปสุดท้ายของปีแล้วเพราะฉะนั้นผมจึงจะมาเอาชีวิตรอดใน mod Demon Slayer นั่นเองแต่ไม่ได้เอาชีวิตรอดธรรมดาเพราะในครั้งนี้เราจะสามารถใช้พลังหยุดเวลาได้นั่นเองครับผม เอาสิก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะสามารถกำจัดเหล่าอสูรทั้งข้างแรมและข้างขึ้นได้หรือไม่นะครับแต่คือครั้งก่อนๆนั่นคือแบบว่าเรามีแบบว่าอะไรนะเรามีแบบสุ่มปลาใช่ไหมที่ดินสีทองนะเพราะนั้นคือแบบว่ามันกระจอกนะครับนะครั้งนี้เนี่ยเรามีพลังหยุดเวลาเว้ย ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับนะว่าพลังหยุดเวลาเนี่ยจะสามารถช่วยผมได้มากแค่ไหนนะครับผมอ่ะโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมเอาล่ะก่อนที่จะมีพลังหยุดเวลาเนี่ยเราก็ต้องมีนาฬิกาก่อนถูกป่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาทำนาฬิกากันก่อนนั่นเองครับผม ดีวัตถุดิบก็มีตามนี้เลยนะครับผมโอเคมาเอามาหมดเลยนะฮะโอเคโดยวิธีการทำก็ง่ายๆครับผมเพียงแค่อันดับแรกคือเราต้องวางนี่ Crying Obsidian ต้องวาง Crying Obsidian ลงไปผมนี่วางอย่างนี้เลยนะฮะจากนั้นก็คือโยนขวดลงไปขวดเปล่านะนี่เอา <laughs> โยนลงสิโอเคเนื้อต้ม นี่ โอ้ดูนี่เวลาได้มาแล้วอันนี้ก็คือยาแห่งเวลานั่นเองยาแห่งกาลเวลานะครับผมนะพอเราได้เลยเนี่ยเราก็ทำการโยนลงไปปุ๊บแล้วก็โยน redstone หนึ่งปุ๊บแล้วก็โยนทองอีก5 1 2 3 4 5อ้าว นี่โอ้โหมาแล้วนะแม่มี delay ด้วยนะครับและเราก็จะได้นาฬิกา Time Stop Watch มันเองดีเลยครับนะด้วยความสามารถก็แน่นอนมันก็บอกอยู่แล้วว่าหยุดเวลานะครับนั่นคือแบบว่าถ้าเกิดเราคลิกขวาเนี่ยมันก็จะการหยุดเวลาอย่างเช่นหนึ่งตั้มนี่เห็นไหมนิ่งแล้วอ้าวทำไม ตัวนั้นไม่นิ่งแต่ก็นั่นแหละครับตัวนี้มันก็จะนิ่งเลยนะโอเคเพราะฉะนั้นพอเราได้นาฬิกาเนี่ยเราก็ต้องมีอาวุธและอุปกรณ์ถูกปะด้วยในครั้งนี้เนี่ยเราก็จะมาสวมบทเป็นเทพเจ้าโยริจิกันดีกว่า ดีโอ้ยเอาจริงๆอะคือปกติเนี่ยผมเล่นแต่ปานวาลีไงเล่นแต่ปานวาลีปานอัศนีนะครับมันน่าเบื่อไงคราวนี้เรามาเล่นปานตะวันบ้างดีกว่านะครับดูซิว่าจะเป็นยังไงนะฮะเพราะฉะนั้นก็ใส่ชุดไปเลย นี่โอ้โหโคตรเฟี้ยวดูดินะชุดโยริจิแล้วก็พร้อมกับดาบปานตะวันของโยริจิเลยนะครับนะอ่ะโอเคเพื่อการสุดาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าไหมโอเคถ้าเกิดพร้อมแล้วก็ไปเลยฮึบโอเคครับผมนะผมมาเกิดใกล้ๆเขาสกรีด้วยนะฮะโอเคไหนดูซิแถวนี้มีไหมเอ่ยอู้นี่ไงอสูรมาดิมาดินี่แน่โอ้โห ที่ยังไม่ทันทำอะไรนี่คือได้ achievement แล้วนะโอ้โหสุดยอดนะฮะโอเคมาเข้ามาเคลียร์บุสกะโอ้ยเดี๋ยว ไอ้อากาศอย่าพึ่งเรา ถึงแม้เราอยู่เวลาได้แต่ก็ยังกากอยู่ดีนะฮะอ๋อแต่ก็จะไปเริ่มกันไหนๆก็ไหนๆละเดี๋ยวเขาแปลงร่างเป็นเสาหลักสักหน่อยดีกว่าจะได้เร็วขึ้น1 2 3นี่ โอเคเรียบร้อยนะครับนะโอ้โหเป็นเสาหลักซะแล้วแต่ว่า คือผมลืมไปว่าอย่างนี้มันก็ปลดล็อกไอ้พวกนี้หมดแล้วดิ หมดแล้วแต่ช่างเถอะนะครับนะอันว่าเราแบบว่าไปตบชิวๆไงไปตบเล่นๆดูนะครับดูซิว่าแม่นาฬิกาตัวนี้เนี่ยมันจะทรงพลังแค่ไหนเชียววะมาลองดูดีกว่านะครับโอเคอันดับแรกก็ได้ลองวิ่งดูดีกว่าแล้วก็ว้าวมีอสูรด้วยไหนลองหน่อยมาดีอสูรมาดีอู้นี่แน่นี่แน่โอ้โห นี่ฮะพลังแห่งวัยรุ่นปัตตะวันโคตรโหดแต่ว่าเมื่อกี้ผมตบหนูล่ำไปไหนแล้วไม่รู้หนูนี่คือกระเด็นไปเลยนะโอเคหวัดดีหวัดดีพวกสุนตอกต่อยไม่อยากคุยกับพวกแกเลยอะฮะแบบเขาเจอแบบสาวโอ้เดาหัวนั่นเลยอะอ๋อไม่มีอะไรนะฮะ ซูรุนี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่โดนนะไม่โดนไม่โดนนะอู้ว้าว โอ้ตัวโหดด้วยโอเคอุ้ยเดี๋ยวตรงนี้อุ้ยโดมะนะโอเคโดมะเหรอโดมะได้นี่ครับนะสงสัยผมต้องช่วยแล้วไม่ได้โอ้ไม่ได้คุณโดนคุณตายไม่ได้ผมต้องช่วยผมมาช่วยแล้ว The World Park นี่ โอ้โห เวลาหยุดครับผมสุดยอดแต่เดี๋ยว คือพลังมันยังใช้ได้แต่ว่าเวลาหยุดก็คือพวก monster มันจะไม่ขยับนะดูดิเห็นไหม นิ่งเลยนะฮะเรียบร้อยมาจะเปิดทางให้เราสามารถโจมตีสบายๆใช่ไหมเอ่ยสวัสดีโดมะขอคุยด้วยหน่อยได้ปะอุ้ยเดี๋ยว แรงเนี่ยสวัสดีโดมะบอกว่าขอคุยด้วยหน่อยไม่จะว่าจะไม่ต้องหาเรียกเจ้าแม่กวนอิมออกมาเลยนะอุ้ย ไม่แรงงี้วะนี่แน่ คือการหยุดเวลาบางทีมันก็ไม่ได้แบบว่าจะง่ายขนาดนั้นนะโอเคเดี๋ยวลองท่าอื่นไหมถ้าแบบไกลๆอ่ะถ้าโจมตีไกลๆน่าจะพอมีได้เปรียบอยู่นะอันนี้ burn ไป burn มัน โดนอยู่โอเคนี่เรียบร้อยตายไม่ตายผมฟันเองไม่ฟันอ่านเองก็ได้วะนี่ เรียบร้อยตายแล้ว ชิวไปปะวะฮะชิวเกินนะวันนี้กิโกะกดดูที่นายทำอะไรฉันได้ไหมอู้นายทำอะไรฉันได้เหรอวายโอ้ยิงก็ยิงไม่ออกดูครับผมนะผมว่ามันยิงเว้ยแต่ว่ามันยิงไม่ออกเพราะมันอยู่เวลานะอยู่เวลาไว้ยิงโอ้เดี๋ยวโอ้ออกแล้ว บางทีเราก็จะดูถูกพวกมันเกินก็ไม่ได้นะเฮ้ยนี่เปลี่ยนร่างแล้วนี่เป็นไงโอ้ยโคตรเฟี้ยวเปลี่ยนร่างแล้วไงอ่ะ ดูซันนิมีระยะไกลยังยิงมานะโอ้โหไม่น่าโอเคไหนลองเปิดปล่อยเวลาเดินนี่ปล่อยเวลาเดินโอเคปล่อยเวลาเดินปกติไหนดูซิมีตัวไหนอีกฮะโอ้ตัวนี้นัวมากสวัสดีทุกคนมาผมมาช่วยแล้วโอเคเดี๋ยวดูดิ้วอยู่แล้วอู้นี่ดาคีสวัสดีดาคีอู้โอเคหยุดแล้วครับมันอู้กาอากาศเอาจังหวะนี้สามตัวสู้กากานะครับศึกของคันโรจิคันนาโอะแล้วก็ดาคีอะไรยังไง ยังไงไดคิฟันอ๋อยังไม่ขาดเอาผมช่วยนี่แน่นี่แน่นี่แน่มาช่วยหน่อยแกไหนแกประจบซ้ำๆใช่ไหมประจบนะใช่ไหมนี่อุ้ยมาแล้วอะไรเกทาโร่มาแล้วเกทาโร่มาแล้วไม่เป็นไรแพ็คคู่เข้ามาไปแพ็คคู่เลยนี่ไปแพ็คคู่โอเคตายซะตายไม่ตายไม่ตายเปิดปล่อยเวลาเดินเข้ามาโอเคตอนนี้ไปเวลาเดินมานี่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  <laughs> ไม่เป็นเกมแบบดูแบบบูลลี่อสูรนะ อสูรบอกว่า why you bully me นะฮะคือแบบว่าพวกอสูรทำคนอื่นไม่เยอะไงสมควรโดนแล้วใช่ไหมสมควรแล้วสมควรแล้วนะฮะโอเค แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะหยุดเวลาเฮ้ยไฮโล ไฮโลไฮโลนี่แน่โดนไป โอ้เดี๋ยวหยุดเวลา โอ้หยุดเวลานะนี่หยุดหมาป่าวายโดนเดอะเวอร์ไปดูระเบิดดูตัวเองไปนะ ไม่ดูตัวเองอะอะไรวะฮะโกงอะไม่ได้ทำอะนี่เนี่ยเอาไปเลย ดูดิมีท่าอื่นไหมท่าอื่นโอ้ท่าปันตะวันท่าปันตะวันเยอะมากนะดูดิฮะโอ้ว้าว เนี่ยถ้าเกิดว่าในยาบะมีพลังอย่างนี้ก็คือแบบว่าไม่ต้องแล้วนะถ้ามีอสูรแบบพลังหยุดเวลาได้ก็คือจบละนะ แล้วคือนักล่าอสูรก็คือล่มสลายแล้วนะครับนะคงไม่ต้องมีแล้วนะนักล่าอสูรน่ะกลายเป็นสมุนของมุซันให้หมดเลยนะถ้าจะขนาดนี้โอเคเปิดเวลาปกติก่อนให้ทุกคนเดินเล่นนะฮะให้พักผ่อนหย่อนใจบ้างนะโอเคตอนนี้อู้ ตัวอะไรน่ะอ๋อนักล่าอสูรธรรมดานะฮะโอเคตอนนี้อู้สวัสดีครับบุเดะเอามาดี ย่อเอาย่อใส่เลย ไม่ได้ถ้าทำอะไรตรงนี้นะขยับไม่ได้หรอฮะทำไม่ได้หรอฮะนี่เอาอุ้ย warp ได้ ขยับได้แต่ warp ได้แล้วแกคิดว่าแกหนีหรอหนีได้หรอหนีได้หรอนี่แน่นี่แน่นี่แน่ โถ่เอ้ยเฮ้ยหรือว่าแบบว่าเราลองแบบอย่างอื่นบ้างไหมเราแบบวันตะวันเยอะแล้วเราลองแบบว่าถ้าเกิดผมลองเอาของอื่นมาสู้อ่ะจะเป็นยังไงวะโอเคเอางี้ถ้าเกิดว่าผมเป็น ตัวอะไรดีเอาเป็นอาคาสะนะโอ้ว้าวไม่ต้องมาอาคาสะแล้วนี่เจอแล้วเดียซะสวัสดีไม่ได้เจอนานนะอู้ว้าวสวัสดีเจอโอ้โหเจอคาราโอด้วยสวัสดีครับนี่ขอ โอ้ยอย่างนัวนะโอเคคาราโอโอ้ยคาราโอออกไปก่อนได้ไหมผมจะทำการทดลองอย่างนี้ผมเปลี่ยนเป็นครีเอทีฟก่อนนะครีเอทีฟถ้าเกิดว่าผมใช้ คือผมใช้ปืนอ่ะผมระเบิดอ่ะแล้วผมหยุดเวลามันได้แบบว่าโอเคปล่อยเวลาแล้วนะปล่อยเวลาเดินได้ไหมโอเคหนึ่งรอบฮึบหยุดละ อ๋อมันจะหยุดกลางอากาศนะฮะ ว้าวสุดยอดเอามาดีครับอ่ะนี่เอาไปกินโอ้เดี๋ยว มันอยู่กับที่ไปเดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมลองกับไดนาไมต์ไปแล้วมีอะไรอีกจะว่าไปแล้วถ้าเกิดว่าเป็นบอลน่ะ บอลระเบิดอะโอ้แต่อากาศมันจะระเบิดอะไรขนาดนั้นนะอยู่นิ่งๆไม่ได้เหรอวะจะขยับไปไหนฮะนี่คือการสู้กันแบบบลูทูธนะครับนะถ้าเกิดว่าผมลองปาบอลน่ะบอลซูมารุอะได้ไหมโอเคปาไปฮึบ นี่ เฮ้ย บอลมันไม่ออกท่านผู้ชม ถ้าเกิดบอลไม่ออกอย่างนี้ผมปาดีตายชัวร์เลยอย่างนี้ผมสงสัยเหมือนกันนะอากาศนี่มันทำ damage ตัวเองหรือเปล่าอันนี้ไปอันนี้ไป ดีดีดีผมปาผมปาด้วยปาด้วยปาดีอู้บอลโคตรเยอะมา โอ้ดูดิ บอลเยอะมากนะโอเคตอนนี้เลือกขนาดอยู่82ใช่ไหมผมจะแบบเป็น survivor นะ82นะพอนะ5 4 3 2 ระเบิด โป้ง ดูโดนนะเมื่อกี้โดนเยอะด้วยเอาใหม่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 อีกรอบหนึ่งเอาใหม่อีกรอบหนึ่งเอาใหม่อีกรอบหนึ่งนี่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 ไปหมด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 ถามตัวหนึ่งไป โป้งโดนปะวะ แทบไม่โดนเลยนะตายเหอะพี่ตายเหอะนะตายหัวขาดแล้วจงหายสับสนไปละนี่นี่เดี๋ยวปาตะวันไประเบิดตายแล้วดีมากนะน้องคานาโอะจะได้หยุด panic สักทีนะโอเคมาเปิดเวลาต่อฮะโอเคเดี๋ยวนะจะว่าไปแล้วเนี่ยเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าบอลทำได้แล้วถ้ากระสุนปืนทำได้ไหม สงสัยว่าเดี๋ยวนะกระสุนปืนเหรอเอางี้ผมขอลองกับตัวไหนดีอันไหนดีวะเอาคานาโอะแล้วกันขอโทษนะคานาโอะแต่ว่า เป็นการทดลองอะคานาโอะนะโอเคถ้าเกิดว่าผมยิงปึ๊บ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 ผมยิงไปกี่นัดไม่รู้นะโอเคผมจะยิงรัวๆนะโอเคแล้วผมจะปล่อยเวลาเดิน5 4 3 2 1เฮ้ย โดนปะ ผมว่าโดนมาแล้วนะฮะฮึบ เฮ้ยโดนจริง เดี๋ยวมันโดนจริงเหมือนท่านผู้ชม ไอ้ป้าได้ไหมสนุกดีอ่ะการเล่นอย่างนี้นะฮะ โอ้ my god ไม่นะคาโดลาก่อนเจอกันในภพภูมิที่ดีกว่านี้นะคาโดนะ5 4 3 2 1โป้ง เฮ้ยยังไม่ถึงบอลยังไม่ถึงว่ะบอลยังไม่ถึงอีกรอบหนึ่งโป้ง เฮ้ย ทำไมมันไม่เจ็บเลยวะ อ๋อโห damage นิดเดียวเองอะไม่มันเลยแต่รู้สึกว่าพวกปลาเนี่ยมันจะหยุดไม่ได้นะผมนะแบบว่าพวกปลาที่ปล่อยออกไปแล้วมันก็จะปล่อยออกไปเลยนะไม่ว่าจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นตัวอะไรก็ตามนะครับผมแต่จริงอะผมว่านะเว้ยสิ่งที่น่าเล่นที่สุดอะคืออันนี้เว้ยนี่ มุซันเนี่ยผมถ้าเกิดเราเสกมุซันมาแล้วแบบว่า TNT อะจะรอดไหมเป็นล็อกก่อนแบบว่าเป็นการแก้แค้นนะนี่หน่อยแกบังอาจทำกับคนอื่นมาเยอะดีโดนไปซะเลยปะโถเอ้ยไปนะผมจะทำคอกก่อน1 2 3 4ถูกป่ะ โอเคเอาสักประมาณนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคอันนี้ผมอยู่เวลาอยู่นะโอเคถ้าเกิดอยู่เวลาแล้วผมจุดอ่ะโอเคนี่นะครับเราลองจุดนะหนึ่งรอบปุ๊บ เอาหายเลยอ๋อจุดแล้วหายเลยเหรอเดี๋ยว คือผมปล่อย โอ้ ว้าว โอ้มันไม่ได้หายนะฮะโอเคมันโอ้ หมวกหายเลยอ๋อมันบั๊กมาโอเคใหม่มันคือมันได้นะโอเคสมมติผมอย่างนี้คือถ้าเกิดว่าผมปล่อยมันจะระเบิดทันทีเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมจะทำการจุดอย่างนี้อึบอึบ2 3 4ปึ๊บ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 โอเคปล่อยดูครับ โอเคเข้าใจละนะ ยังไงระเบิดไปมุซันไม่ตายแล้วปะวะนะมันสู้อะไรไม่ได้แต่มันดูอะไรก็แล้วแต่ผมบอกละ ชอบบอลระเบิดละอันนี้มันเฟี้ยวจริงนะอย่างอื่นก็เป็นการโจมตีเป็นอาวุธแบบว่าที่โจมตีแบบ damage ละเพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะก็ประมาณนี้แหละนะครับผมสับนาฬิกาหยุดเวลานะแต่ไม่รู้อะไรก็แล้วแต่คือผมชอบมากเลยอะถ้าเกิดเอาไปเล่นใน100 วันได้ก็คงจะดีสินะ100 วันในโลกดาบพิฆาตอสูรแต่ว่าผมมีพลังหยุดเวลาไงก็แบบว่าเล่นแป๊บเดียวก็ตายมั้งน่ะเฮ้ย Ender Dragon มาก็โอ้โหโดนนวยอย่างนี้ก็ตายนะเหมือนนั้นนี่นี่เดี๋ยวเราลองนี่ไหมได้ข่าวว่ามุซันอะโกยูริจิใช่ป่ะมุซันโกยูริจินะครับโอเคเอานี่โอริจิมาเฮ้ยมุซันโกยูริจิไปอันดับแรกผมเสกมุซันมาก่อนโอเคแล้วผมจะเสกยูริจินี่วิ่งหนี วิ่งหนีแต่หนีไม่พ้นนะหลีกหนีพ้นดูผมอยู่เวลาเรียบร้อยตายโดนนัวเรียบร้อยลาก่อนพวกท่าน RIP ไม่ต้องวิ่งกันนะนี่เจอเลยสิผมเข้าไปนี่โดนไปโดนไปโอ้โหนี่ยิงเกะต้องอยู่ใกล้ๆกันอยู่ใกล้ๆกันไว้จะรักกันไว้นะฮะ โคตรนัวดิ ดีว่ะโคตรเฟียวนะฮะดูเทพเจ้าเยริจิก็คือเทพเจ้าคือยังไงก็คือเทพเจ้าวันยังค่ำนะ เทพก็คือเทพอยู่ดีนะครับผมนะต่อให้นาฬิกาหยุดเวลาก็ไม่สามารถทำอะไรเทพได้นะสุดท้ายก็คือสามารถฆ่ามุสันได้อยู่ดีนะครับผมนะก็อ่ะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะก็คือไม่มีอะไรหรอกนะครับก็แค่แบบว่ามาเล่นนาฬิกาหยุดเวลาเล่นๆเฉยๆนะครับแต่ก็ว่าชอบใจก็ลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการที่ต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ปีหน้าถ้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมบายจ้าบ๊ายบาย